นี่ นี่ ผมมาเยี่ยมสวนนะครับ ก็มาดูสวน ผมมีโปรเจกต์เล็กๆครับ ก็จะทำเป็นสวนผักกูดนะครับ ที่อยู่หิมห้วยนะครับ พอดีเราทำเรื่องน้ำมาบ้างแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูการปลูกพืชนะฮะที่เอ่อมันเป็นพืชท้องถิ่น แล้วก็มีตามทั่วไปครับ โดยเฉพาะลำห้วยแบบนี้ครับ มีต้นทุนน้ำแบบนี้ แล้วเราจะปลูกผักกูดด้วยนะครับ ผมมาปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ลองมาดูเดี๋ยวว่าผักกูดก็จะเป็นแบบไงนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็อาทิตย์เดียวนะครับ จริงๆผมตัด ตัดใบออกหมดเลยนะครับ ตัดใบออกหมดเลยเหลือแค่ลำต้นนะครับ แล้วก็ตัวต้นผักกูดนะ ตรงกอผักกูดเนี่ยก็จะแตกหน่อใหม่ขึ้นมานะครับนี่นะม้วนๆตรงนี้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย